สวัสดีคนราศีพฤษภทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Message Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนต้องการ support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ คนราศีพฤษภทุกคนเลย เรามาดูกันว่าคุณในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้าง ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ มาเริ่มเมาส์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธิจ้า ตามีขายพวงกุญแจ ตามีขายหินแท้เสริมดวงนะคะ ทุกๆการซื้อหินแท้จะมีของแถมเป็นพวงกุญแจอันน้อยไปให้ด้วย ก็จะมีพวงกุญแจ มีแหวน มีกำไลข้อมือ ราคาเริ่มต้น 69 บาท ไม่รวมค่าจัดส่ง มีไพ่พี่ตาออราเคิลผลิตครั้งเดียวนะคะ ก็มี 66 ใบ มี keyword ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็มีคู่มือออนไลน์อยู่แผ่นหลังสุดนะ สแกน QR code ได้เลย ซื้อกับตาจะถูกหน่อย 888 ไม่รวมค่าจัดส่ง ซื้อกับพี่ชับกดตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะคะ มีขายคอร์สสอนไพ่ทาโร่แบบคลิป แล้วก็แบบตัวต่อตัวออนไลน์ รวมถึงคอร์สสมาธิ 2 คอร์ส ปลดล็อกเยียวยาปมเรื่องของความรัก แล้วก็ปลดล็อกเยียวยาปมเรื่องของการเงิน เป็นแบบคลิปใน YouTube คอร์สละ 2323 จ้า มา ขอเช็คพลังงานคนราศีพฤษภหน่อยค่ะ ที่เข้ามาดู คุณมีปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนที่เป็นคิงถือดาบหรือไม่ก็ควีนถือดาบหรือเปล่า คู่ก็ได้ หัวหน้าลูกน้องก็ได้นะคะ แล้วก็คุณอยากจะแบบ อยากจะหลุดพ้นหรืออยากจะเริ่มต้นใหม่อ่ะ ไม่อยากคิดเรื่องนี้แล้วมันเป็นปัญหาเดิมๆบางอย่าง หรือบางคนนะคะ มันอาจจะเคยเกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แต่คุณยังไม่อยู่กับปัจจุบัน หรือว่ายังเอาตัวเองไปอยู่ในความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในอดีตอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วมันจะหลุดพ้นได้ยังไง ถ้าคุณอยากจะหลุดพ้น อยากจะเริ่มต้นใหม่ วันนี้คุณอาจจะต้องโฟกัสให้มันถูกจุด ไม่ใช่ไปโฟกัสในอดีตที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว แต่ให้โฟกัสอยู่กับปัจจุบันว่าคุณจะทำหรือว่าแก้ไขมันได้อย่างไร คุณอาจจะมีปัญหากับ หรือใครบางคนน่ะเขาพูดกับคุณในลักษณะที่ทำให้คุณรู้สึกคิดมาก เธอทำไม่ได้ เธอไม่เก่งพอ หรือไม่ก็เธอไม่ดีพอบางอย่างหรือเปล่า สิ่งเหล่านั้นน่ะ ถ้ามันมีอิทธิพลกับคุณใดๆเนี่ย ต้องถามตัวเองว่าทำไมคำพูดของคนอื่นจึงมีอิทธิพลกับคุณ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยาก มันอาจจะเป็นเพราะเราเป็นคนที่ต้องทำให้คนอื่นเคารพ หรือคนอื่นชมเรา เราถึงจะรู้สึกดี แต่เราไม่เคยชมตัวเองเลยก็ได้ เอาเป็นว่าตอนนี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นความคิดมากบางอย่าง เกี่ยวกับคนเนี่ย สองคนเนี้ย คุณอาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งหรือสองคนนี้เลยก็ได้ ซึ่งตาไม่รู้ว่าเขาคือใครในชีวิตคุณ แต่ว่า ถ้าอยากจะหลุดพ้นเลยอ่ะ ต้องถามว่าคุณชัดเจนหรือยังว่า ถ้าอยากจะหลุดพ้นก็คือพยายามไปทำอย่างอื่นที่ไม่ได้คิดเรื่องนี้อะค่ะ มันจะเบาลง แต่ถ้าการหลุดพ้นของคุณ ที่มันไม่ได้สักทีเนี่ย มันคือการที่คุณย้ำคิดย้ำทำในเรื่องเดิมๆเนี่ย คุณก็จะออกมาไม่ได้ คุณต้องชัดก่อน ว่าคุณจะอยากจะหลุดพ้นหรือคุณอยากจะคิดเรื่องเดิม ก็ต้องเอาตัวเองออกมาจากสภาพแวดล้อมเดิมๆ ประมาณนั้นนะคะ มาดูกันคนราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ คุณจะเป็นยังไง The Sun เลยเหรอ โอ้ โอ้ <laughs> คืออะไรอ่ะ ขอดู10ดาบหน่อยได้ไหม ไพ่ใหญ่ไปอ่ะ เดี๋ยวนะ โอเค แถวแรกตามีความรู้สึกว่า คุณจะ นิ่ง กับทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้ มันจะมีความเจ็บปวดบางอย่างที่มันคุณเลือกได้อะค่ะ คุณเลือกได้ว่าคุณ จะเอาชนะมัน หรือคุณจะเอามันมาทุกข์อย่างที่ตาบอกเนาะ ถ้าคุณต้องการให้คนอื่นช่วย คุณต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน โดยการที่ไม่ไปคิดย้ำคิดย้ำทำในเรื่อง toxic อะ หรือ negative หรือเชิงลบก่อน ชีวิตมันถึงจะโฟกัสอย่างอื่นได้ เพราะว่าถ้าเราไปโฟกัสแต่ไอ้ลบๆเนี่ย ชีวิตมันก็จะลบๆไปทุกๆอย่างอะนะคะ เอาเป็นว่า The Sun มาละ ไพ่ตั้งต้น แสงสว่างยังมีอยู่แล้วชีวิตอะ แต่คุณจะเริ่มมองเห็นในเดือนกุมภาพันธ์ สิ่งเหล่านี้ มันอาจจะมาจากครอบครัวของคุณ จริง มันถ้าสมมติบางคนบอกว่าเอ้ยคุณตาครอบครัวเราไม่ใช่ safe zone คุณอาจจะมีคนอื่นๆที่เป็น safe zone ให้กับคุณ แล้วคุณจะมองเห็นมัน คุณจะนิ่ง คุณจะปลดปล่อยไอ้10ดาบอะ10ดาบมันคือความเจ็บปวด มันคือการสิ้นสุด มันคือการเริ่มต้นใหม่ แล้วดูเหมือนชีวิตคุณจะดูนิ่งขึ้น ในเรื่องของภาวะทางอารมณ์ แล้วก็เรื่องของการเงินก็จะมีมากขึ้น คุณอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ได้นิ่ง คุณรู้สึกว่าไปไม่ได้ ไปไม่รอดใดๆเนี่ย คุณไม่ได้ช่วย เหลือตัวเอง แต่คุณกำลังทำให้ตัวเองอยู่ในลูปของความคิดลบ แล้วมันก็จะเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น คราวนี้ตามองเห็นว่า คุณจะเลือกที่จะ 9เหรียญคือคนที่แบบ มุ่งมั่นตั้งใจ รักตัวเองเป็น เห็นคุณค่าในตัวเองเป็น มันมีช้อยมาให้คุณเลือกก็คือ1คุณจะจมอยู่ในความทุกข์นั้นวนไปเรื่อยๆ หรือคุณจะเลือกที่จะแบบเอาความรักตัวเองของคุณ แรงฮึดเฮือกสุดท้ายเนี่ย มามุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่างกับชีวิตเนี่ย ให้มันดีกว่าเดิมอ่ะ อันนี้คุณเลือกได้ คุณตัดสินใจเลือกได้ ทุกๆครั้งเวลาที่เกิดเรื่องอะไรกับเรา จริงๆเราก็เลือกได้ถ้าเรามีสติ ส่วนใหญ่ที่เราบอกว่าเราเลือกไม่ได้ เพราะเราไม่มีสติกับมัน แล้วเราก็เลือกในสิ่งที่ไม่ดีอะนะคะ ขอดูอีกหนึ่งแถวจ้ะ เดือนกุมภาพันธ์จ้า โอเคค่ะ บางคนเนี่ย ถ้าคุณรองานอยู่คุณจะได้งานนะ แต่ว่าคุณไม่ต้องรอได้ปะ อธิบายก่อนนะ ตาเนี่ย เป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องของการหางาน เพราะว่า เป็นคนที่มั่นหน้ามั่นโหนก มั่นกะโหลกบั้นเบ้า <laughs> มาก ว่าตัวเองมีความสามารถในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะไปสัมภาษณ์ที่ไหน ไม่ว่าจะไปที่ไหน ฉันเชื่อมั่นว่าถ้ามันเป็นที่ของฉันนะ ฉันจะได้ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่คุณไปสมัคร คุณรอ เท่ากับว่าคุณไม่เชื่อมั่นใน potential หน้าที่ของคุณสมัครไปค่ะ เราก็ไม่ต้องรอ แต่ว่าเชื่อมั่นว่าฉันน่ะ มันมีที่ของฉัน ฉันสามารถที่จะได้รับ ที่ตรงนั้น หรือว่าได้รับงานตรงนั้นเมื่อเวลามันถึงพร้อมอ่ะ หรืออีกในนึงมันอาจจะมีใครบางคนที่มาชวนคุณทะเลาะ เขาเรียกว่าการแก้กรรม ทุกๆเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีคุณต้องมองให้มันออกว่ามันคือการแก้บทเรียนอะไรบางอย่างของชีวิต มันคือการแก้กรรมที่ว่าคุณจะโดนสอบอารมณ์ เอ้ย เจอคนแบบนี้เข้าไปอารมณ์ยังไง โกรธไหม ด้อยค่าตัวเองหรือเปล่า กลัวหรือเปล่า ยึดติดไหม นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องสอบให้ผ่าน อันนี้ไม่ได้อยู่ในโรงเรียน แต่มันคืออยู่ในโรงเรียนมนุษย์ละกัน นะคะ ถ้าคุณสอบอารมณ์เดิมๆไม่ผ่าน สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคุณก็จะเจอแบบเดิมวนไป อาจจะมาจากคนเก่าๆ หรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆ เรียงแถวดาหน้ากันเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อน เพราะมันคือปัญหาของคุณที่คุณยังสอบไม่ผ่าน เอาเป็นว่า คุณจะอดทนแล้วก็มองชีวิตในมุมกลับได้ ในขณะเดียวกันคุณอยู่ในเวของการที่เราไม่รู้หรอกว่า เฮ้ยคุณตาเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้งานที่ไหน เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้ offer นี้ไหม หรือจะได้ดีลนี้จบหรือเปล่า แต่ลองมองในมุมบวกว่าทำให้มันเต็มที่อ่ะ บางคนไม่มั่นใจว่าจะสอบผ่านไหม ส่วนใหญ่คนที่ตาคุยอะนะคะ เขาจะไม่ได้คาดหวัง แต่เขาจะมุ่งมั่นตั้งใจและทำให้มันสำเร็จให้ได้ ถึงจะผิดหวังพันครั้งร้อยครั้ง ก็จะทำให้ได้เนาะ คราวนี้ บางคนจะได้รับเข้าทำงาน แต่ต้องอย่าไปยึดติด ว่าจะต้องได้ต้องนู่นนี่นั่น ปล่อยมันไปเลย 2 ก็คืออาจจะมี การที่มี offer บางอย่างที่เกี่ยวกับองค์กรต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศ อยู่ๆก็รอวีซ่ารอบางอย่างอยู่ๆก็ผ่าน ก็ยินดีด้วย เพราะฉะนั้นตาเห็นมานักต่อนักแล้วว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้ทุกวัน แต่อยู่ที่ว่าคุณมองมุมไหน คุณเชื่อมุมไหนเท่านั้นเองนะคะ ประมาณนี้ ขอดูการทำงาน การงานของคนราศีพฤษภในเดือน กุมภาพันธ์หน่อยค่ะ มันจะมีความรู้สึกที่มันเชิงผิดหวังอะในตัวเองอยู่นะ ในการทำงานอย่างที่ตาเคยบอกไป คำพูดของใครบางคนมันอาจจะมากระทบกระเทือนจิตใจของคุณ นะคะ แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกด้อยค่าตัวเอง หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่โอเค หรือว่าไม่ดีพอ ทั้งที่คุณก็ทำเต็มที่แล้ว ถ้าคุณทำเต็มที่แล้วคุณปัดตกไปเลยว่าจะขอโทษก็ขอโทษไป แต่อย่ามาเก็บเป็นกรรมในใจ กรรมในใจก็คือว่าการสอบอารมณ์ของคุณน่ะ การเก็บกำในใจคือ วันนี้เรายังหนักหัวใจกับใครอยู่ เรายังคิดถึงใครอยู่ เรายังทุกข์กับใครอยู่ คุณจะต้องแก้กับคนนั้นให้หมด โดยที่อารมณ์คุณจะต้องไม่รู้สึกกับเขาแล้วอะนั่นคือการสอบอารมณ์ที่ผ่าน โอเคไหมคะ คุณจะโดนบททดสอบจนกว่าคุณจะผ่าน ไม่ว่าคุณจะติดอยู่ในอารมณ์แบบไหน แต่มาเฉลยแล้วนะ การงานมันจะเปลี่ยนแปลงได้ ทำให้มันเต็มที่ อย่าไปมองในแง่ที่ไม่ดีจนเกินไปนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นไปได้ว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานบางอย่าง หรือ offer บางอย่าง มาดูเรื่องของ ความรัก 77เดี๋ยวนะ ถ้าคุณอยู่กับความเหนื่อยอะ คุณอยู่กับความ 777 คืออะไรเนี่ย 1 สำหรับคนโสดที่รอความรักอยู่ ก็รอต่อไป <laughs> ก็ยังโสดอยู่เด้อ ก็ทำชีวิตในหมวดอื่นๆแล้วกัน ให้มันดีอะนะคะ สำหรับคนมีคู่ก็อาจจะรู้สึกแบบ รู้สึกอดทนกับความสัมพันธ์นี้จังเลยอะ รู้สึกบางคนอาจจะรู้สึกถึงขั้นอึดอัดนะคะ หรือว่า มันมีบางอย่างที่ไม่กล้าพูดอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะพูด ในเดือนกุมภาพันธ์น่ะนะ เพื่อปลดปล่อยบางอย่างออกมา ไม่พูดวันนี้จะพูดเมื่อไหร่อ่ะ คุณก็จะทุกข์วนไปถูกปะ คุณเลือกได้ชีวิตน่ะ คุณเลือกได้ในรูปแบบที่ว่าจะทำยังไงให้ฉันเบาที่สุด จะทำยังไงให้ฉันทุกข์น้อยที่สุด คุณเลือกได้ แต่ที่คุณบอกคุณเลือกไม่ได้ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณยังไม่ก้าวข้ามเส้นอะไรบางอย่างเท่านั้นน่ะนะคะ มันคือชีวิตคุณมัน limitless อะ มันไร้ข้อจำกัดอะ แต่คุณดันไปจำกัดให้มันได้เท่านี้เท่านั้นน่ะ มันมีทางของมันน่ะ แต่อยู่ที่ว่าเราเชื่อหรือเปล่า เอาเป็นว่าความรักเป็นยังไงอ๋อ ถ้ามันมีปัญหาอะไรอะ คุณก็ต้องเลือกที่จะเก็บเอาไว้หรือคุณจะเคลียร์ อันนี้สุดแล้วแต่คุณ แต่มันอาจจะมีบางอย่างแหละที่มันไม่ไหวแล้วว่าคุณตามันต้องพูดแล้ว เนี่ย หรือมันต้องเคลียร์ละประมาณนี้นะคะ ขอดูการเงินหน่อย การเงินคนราศีพฤษภ บางคนอาจจะถูกหวย หรือเงินของคุณมันจะมาจากโอกาสบางอย่างที่คุณไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นดีแล้ว แล้วตาก็จะไม่บอกเพราะคุณจะได้ไม่คาดหวังกับมัน มีเงิน แต่อย่าไปคิดว่ามันน้อยมันเยอะ มีเงินคือมีเงิน โอเคไหมคะ อย่าไปบัญญัติให้มันกับอะไรแบบนั้น ไม่มีนี่ก็อีกเรื่องนึงอะ ถ้ามีก็คือแบบยังมีเงินให้กิน ยังมีเงินให้ใช้ ยังมีเงินจ่ายหนี้เนี่ย ดีแล้วนะคะ มีเงินนะ เราก็อาจจะเป็นไปได้ว่าได้รับเงินอะไรบางอย่าง มาจากโอกาสอะไรบางอย่างด้วยจ้ะ ก็จะไม่บอกว่ามันคืออะไร ก็ไปลุ้นกันเอาเองนะคะ จะได้ไม่คาดหวัง สุขภาพค่ะ ระวังเรื่องของความคิดหน่อย ความคิดที่มันเป็น เนกาทีฟอะ คิดซ้ำคิดวน ความลับของมันก็คือว่า ถ้าคุณคิดลบ รู้สึกลบๆ คุณนั่นแหละคือคนที่ดึงดูดเรื่องลบๆนะจ๊ะ ดูความคิด ดูสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในความรู้สึกคุณแล้วกัน เพราะว่าทุกความรู้สึกของคุณคือแรงดึงดูด หรือว่าการ manifest คราวนี้มันจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่าง เช่นถ้าเป็นคนดื่มเก่งๆเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นจากแพทย์ของคุณ หรือไม่ก็คุณจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่อยู่ๆก็โอ้ ฉันจะไม่ทำสิ่งนี้แล้ว มันทำร้ายชีวิตฉัน อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ๆคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แล้วก็มีการจัดสรรเรื่องของสุขภาพ เช่นอาจจะออกกำลังกายมากขึ้น ไม่ใช่ทุกวันน่ะ แต่ว่าต้องออกกำลังกาย หรือว่านอนให้มันดีขึ้น จัดอาหารเรื่องของสุขภาพ หรือว่ากินดีขึ้น เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ แต่ระวังเรื่องของความคิดหน่อย ถ้าคุณเป็นโรคอะไรอยู่แล้ว อย่าไปโทษตัวเอง ก็ดูแลเขาให้ดีขึ้นนะคะ ขอดูไพ่บทสรุป ขอดูไพ่แนะนำบทสรุปก็คือมันจะมีความกังวลบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ แต่ว่าคุณจะออกมาจากมันได้ ไม่ต้องรอ อย่างที่ตาบอก ทำไม่เต็มที่แล้วก็ไม่ต้องรอนะคะ อดทนเข้าไว้อะ คุณอดทนมาตลอด แล้วก็ในครั้งนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเรื่องที่มันไม่โอเคบางอย่างที่เป็นความกังวลของคุณมันจะผ่านไป ในขณะเดียวกัน รออีกนิดนึง อดทนอีกนิดนึงนะคะ ก็กำลังเดินออกมาหรือว่าออกห่างจากสิ่งที่มันไม่โอเคละนะคะ ไพ่แนะนำก็บอกว่าการรักตัวเองมันคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่คุณจะออกไปจากสิ่งที่ไม่ดีได้ หรือการโฟกัสกับบางเรื่องที่มันเป็นแง่บวก จะทำให้คุณออกจากสิ่งที่ไม่ดีได้นะคะ อันนี้คือพี่ไพ่แนะนำ คราวนี้พี่ตาออราเคิลแนะนำคนราศีพฤษภว่าอะไร ความสุขของคุณมันอาจจะไม่ต้องมีบ้านหลังละร้อยล้านพันล้าน หรือไม่ก็ต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่อะ แต่มันอยู่ที่ว่าวันนี้คุณมีความสุขสุขเลยได้ไหม เออ ลองปล่อยวางดู ลองผ่อนคลายดู ลองหาความสุขจากสิ่งที่คุณเรียกว่าเล็กๆดูอะ การที่เรายังมีลมหายใจอยู่อะ ถือว่าเป็นความสุข ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ได้ไหม การที่เรายังเดินได้ เดินออกไปซื้อข้าว เดินออกไปดูพระอาทิตย์ตกได้เนี่ย สำหรับบางคนเขาทำไม่ได้ การที่เรายังออกกำลังกายได้เนี่ย เรื่องแบบเนี้ยค่ะ มุมมองของเราไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะมองมุมบวกหรือว่ามุมลบนะคะ ก็มีไพ่บอกว่าความสุขของคุณมันไม่ได้เกิดจากคนอื่นนะ มันเกิดจากตัวคุณเอง นี่คือเรื่องราวของคนราศีพฤษภนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by Ta ขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ